สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนมื้อนี้ยายสิพาไปออกญาปูเด้อจ้าเด้อนี่ ประเพณีออกญาปูเด้อจ้านี่ประเพณีบ้านเฮาเด้อจ้านี่เดือนหกเขาออกไก่เด้อจ้าเด้อนี่
ออกไก่โต้พี่น้อง
อืมออกไก่โตจ้าสิไปญาปูได้บ้านนี้ ออกใหม่สามคำก็ออกไปแล้วเด้อจ้าตัวน่ะเขาเอาไข่ เขาเอาไข่ แต่เดือนหก หกค่ำเอาไก่โตเด้อจ้าเด้อไปเสาไปถือ ไป หน้าปูกันเด้อจ้าบัดนี้ ประเพประเพณี
ใส่กระสา
อีสาน
ใส่ขาบดถือเอาใส่ขา
มีข้าวใส่น้ำตาลดอกไม้ ผ้าหวานเด้อจ้าเด้อนี่ หมากผู้ เด้อจ้า ตาทองไปออกงาปูน้ำคือกันเลยเด้อจ้าไปเท้าไห
สวัสดีครับ
ไก่เขาเขา
ข้าวปูพี่น้อง
เขาปูก็ไป
ไก่อยู่น้ำนารถ
ไป <laughs> ไปก่อนคอย <laughs> ไปเด้อจ้าไปใกล้อยู่เด้อจ้าญาปูในบ้านจ้าไป
ซุ่มพี่น้องให้มีหลวนซุ่มยืดในพอเด้อ
นี่เด้อจ้ายายมาหอดแล้วเด้อจ้า
เออเออถ้าถูกที่
จ้า เดือนหก
สมรักษาผู้อยู่ไก่อยู่ใกล้ผู้ใกล้ไทยรับจ้าง
เด้อจ้ามาหอด ออกไม่หกคำเนาะเขาเขาเคยออกทุกปีเนาะ
ทางให้มีให้รับให้รวย
เออเดือนสามกับสามคำไข่
อืม <laughs> เออ
อืม
อืมกำลังแต่ลังกันมาเด้อจ้าเด้อ
หน้า
อืม
อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ป่าอยู่ดงอยู่เขาอยู่ภูวันนั้นก็นำเบิ้งนำเรียบร้อยรักษา
เออ
เออ
เอาลูกอีพอมือทุกคนน่ะ
เขาตาไงผู้ใดล่ะ
เขาไปค่ะ เราให้ไก่ตัวเขาไป ไป
ยากมาหอดพี่
มีเรามีอันนี้ด้วยจ้าไปเอาให้ผู้ไหนเขาเขาไปเอาไปไว้ เด้อจ้าเพิ่นก็ มายังบ่ทันมาหลายดอกจ้าหมดบาท บริเวณ บริเวณยาปู เด้อจ้าเพิ่นกำลังพากันมา บริเวณยาปูบ้านเฮา
ตายไปให้หมูใจแหงเบิ่งนำแน่ใจแหงเขาไว้ว่าอู้ ไอเวียนเราหูเฮ็ดหูหยังเนาะเราอะ
<laughs> เออ เด้อจ้าบริเวณ ยาปู เพิ่นรักษา ในบ้านเด้อจ้าเด้อ
เขาไปใส่หน้ากากกัน
อืม กำลังลังมาเด้อจ้า พี่สาวกำลังมาคือกัน โอ้กำลังลังมาลื่นๆเลย อืม เด้อจ้าพากันมาแล้วเด้อจ้านี่ หลานสาวกับ ลูกวิทย์กับลูกเจยเด้อจ้านี่ มาแล้ว อืมประเพณีบ้านเฮามาแล้ว โอ้
เจนี่บ้านเฮามาแล้ว
ครับ ลูกจุ๋ยกำลังเอาไป เด้อจ้า
นี่คืออะไร
เออมีบั้งไฟนำ คนกำลังมาหลายเด้อจ้าเด้อนี่ เออมาเต็มล่ะ แล้วเพิ่นก็สิสินเด้อจ้าบัดนี้
กินเหล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหล่าหกขวด
อืม อืม เราหายไกลตู้
หกขวดเออเพียสอง
เอามาสินเพิ่น เพิ่น เลี้ยงให้เด้อจ้าเพิ่น อืม เด้อจ้าเด้อ
คือบ่หาปุ๋ยมา
ไต่ธูปไต่เทียนล่ะ ย่าปู่เพิ่น
เอาปุ๋ย
เด้อจ้าเด้อ
บ้านนั่นเขา มาอยู่
อืออุ๊ย
หาเขาก็หาจะได้
พู้นแต่ท้องแล้วนบอยู่พู้น
เกีย เกียไทยแต่เวลาเต็มตาต้นเห็นต้นเก็บ
เด้อจ้าฝนตกเด้อจ้านี่
เอามาของเราพักตะลุย
เออ ตกแล้วฝนตกแล้ว
ทางปตีน
ท่วมแล้วท่วมในทั้งปะตีน
เออ
ถ้าหัวนอนมาท่วมเด้อจ้าเด้อนี่
ว่าต้องจะตามปตีน
เออจ้าจ้าไม่บ้านเพิ่นเลี้ยงแล้วเด้อจ้าเพิ่นไปเอาไก่ออกมาเด้อจ้าออกมาเบิ่ง เบิ่งข้างเด้อจ้า อืม
ตกแล้วว่าเขาถ้าใครนี่สิจับที่เผลอได้
อ้าวว่าเขาปลูก อืมว่าเขาปลูกแล้วเด้อจ้า ว่าเขาปลูก เอาเลยจ้านี่ว่าเขาปลูกแล้วเด้อจ้านี่ เดือนหกต้องว่าเขาปลูก หิมหนองจะเกิดดี ฝนก็ตกแล้ว เปียกเหมือนจะในยาปู ฝนตกแล้วเด้อจ้า อิ้วตกแล้ว
บ่ตกหาเฮ็ดบ่
เออ
ฝนตกแล้ว
ม่วน
ฝนตกหาเห็ดบ่ม่วนมื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ดดอกจ้ามันหาเห็ดบ่ม่วน
ไปได้ไปได้
มันเปื่อย
ได้คือเก่าละคันเห็น
มันเปียกมัน
ดอกมันเสียดิดอกมันสิเน่า
จะไหนตาจะไหนตานายบ่ไปที่ปีนี้
เออ ไป
สู้
เออไปอยู่
เยี่ยม
ไปเห็นแน่นอนเนาะ
แมน
ได้กินเห็ดอันนี้เสียบ่
บ่ได้กิน
เขามาฝาก
โอ้ยมาบ่ทัน
เอามาเขาก็
มาบ่
เขาซ้ำ
กินเบิด
ทันนะโอ้
บ่ได้อยู่
ยบ่ทันซ้ำนั่น หลบฝนเด้อหลบฝน
ถ้าแต่นี่บ่เลี้ย
เอาแล้วด้วยจานฝน เออ
โอ้ยจะผมไปกันโหดแน่
อิ้วฝนตกดิโอ้ยมือพี่นี่ โอ้ยพาบ้านเร็วๆเด้อพี่น้องบ้านเขาเร็วๆเด้อฝนตกเร็ว จ้าเพิ่นสิมาเอา อืมสิแล้วแล้วเด้อจ้าน่ะ เออ
สมัครไปปุ๊บเขาก็เออมือหลัง
อืม
มันไปหัว พอเขาไปลงทางเขาก็ยังให้โอกาสเป็นไหนมาครับ
<laughs>
สองโมงหอดไปหอดบ่ายโมงมาลงทาง
เพิ่นเขาไปเอาไก่ด้วยจ้าน่ะเพิ่นสิพากันเขาไปเอาไก่
เอาพวกนี้ครับ
โอ้ฝนตกดีเว้ย <laughs> พากันกราบล่าล่ะ อืมนี่เพิ่นกำลังเอาออกมาเบิ่งข้างมันเด้อจ้านี่ อืม เบิ่งกัน อืม เอามาแล้วเอามาเบิ่งข้างมันเด้อบัดนี้ จ้า ยายสวยเบิ่งข้างเลยติงามบ่ เออนี่คนเฒ่าในบ้านเด้อจ้าเราสิเบิ่งข้างโอ้งามงามเด้อ งามเด้อพี่น้องผลดีอยู่ดอกเนาะมื้อปีนี้ อืมปีนี้ผลดี เบิ่งเบิ่งผลสิดีบ่พี่น้อง
ผลจะดีเงินทองก็จะมา
จ้า
จะกวักเงินมา
หลั่งไหลมา
เดี๋ยวมาเบิงมาลุ่นข้างไก่
อืม
มาลุ่นข้างไก่
เออ อัน นี่ งามบ่ใจคอง เออของใจคองก็งาม ของพี่บาทเด้ <laughs> งามคือกันเลยจ้างามหมดทุกคนเด้อจ้าปีนี้ <laughs> งามงาม ไอ้เออ <laughs> งามงาม เอาออกมาแล้วเด้อจ้า จะเบิ่งข้างเด้อจ้า ล้างไหลมาเลยให้ตลอดปลอดภัยอยู่ดีมีเอาเบิ่งเจ้าเบิ่งข้างมัน เด้อนี่ให้
กลมจนว่าทุกใจได้นี่
ลูกเจยเฮ็ด
งามอยู่หัก
โอ้ยแบบนี้ก็งามแล้วได้นี่เนาะโอ้ของยายงามโอ้้ย
นี่โอ ย โอ้ย
อืม
นี่
ผลสิดี
กลมจังไดจังกลมแงะออกสังค่ะ
บ่ก้มบ่ยังนี่เด้นี่ อืม ดูเด้อนี่
เพราะว่าแงะใส่เลยแหละกู
แม่ขา เอ
แงะใส่เลยแหละ
อ แง่หาเห็ดได้จ้านี่อุ้ยรักสมรักษาดีอยู่ งามอยู่ ของยายงามอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ พื้นที่ งามงาม
เอาเบิ่ง
อืม อ้วนดีกลมน้อยๆกลมหาเห็ด
กวักเงินกวักทอง
<laughs> ควงเออ อ้าวของลูกเจยเด้
ของลูกเจยสุดยอดเลยนี่ค่ะ
เอ อกูก็กู
ได้ทุกอย่าง
ได้ชูยางเลยโอ้งามงามอืม
ทุกอย่าง เรียกทรัพย์ด้วย
อืม
นี่ของสาวเจ้ย
อืม งามงามไปเอามัน งามหมดทุกคนเลยตีนี่ ประเพณีบ้านเรางามดีเออเอออุ้ยอ้วนเนาะ
ว้ายของแท้มาตรฐานแล้วครับ
อ้วนงามงาม
ปีนี้เขางาม
อืมปีนี้ของงามด้วยจ้าเด้อ อืม คนเลี้ยงออกไปแล้วบัดนี้ จังไหนวะตาด้วย งามวะ
สวยนี่
สวยสวย อุ้ย ให้เบิ่ง
งาม
อืมของพี่โดยก็งาม แจ๋วเลยเนาะพี่โดย พี่โดยสิมีครูป่ะนี่
ฮะ
มีครูป่ะนี่งามๆเนี่ยสิ <laughs> ไปจ้าเด้อ ไปที่นี่บ้านเฮา เยี่ยม เยี่ยมเด้อจ้าเด้อนี่เออ เพิ่นมาจ้ามาเมื่อจุคนเลยจ้าเด้อ <laughs> ให้แล้วเพิ่นมาเลี้ยงยาปูจ้า อืม มาเมื่อบ้านเลยจ้า จ้า <laughs> จ้าจ้ามีแห้งอยู่ผู้อยู่ มาเลี้ยงยาปูไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ใจยายโดยดีเสมอมายายรักนะทุกคนปกปักรักษาให้อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนเด้อจ้า โรคภัยอย่าไปไกลไปใกล้เด้อจ้า ไปเฮือนกันบัดนี้